ติ๊กปรับลุคใหม่เตรียมเล่นซีรี่ย์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้หลายคนกำลังเอาใจช่วยค่ะสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เพราะหลังจากที่แยกทางกับอดีตสามี ลูกสาวก็อยู่ในความดูแลของศรรามคนเดียว ซึ่งติ๊กเองก็ต้องเคลียร์หนี้สิน รวมถึงตั้งต้นตัวเองให้ดีเพื่อที่จะสามารถกลับมาดูแลลูกใกล้ชิดตามเดิม ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ตั้งใจทำงานจนปลดหนี้ไปได้แล้วบางส่วนท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ ที่เห็นเจ้าตัวดีวันดีคืน ล่าสุดแม่ติ๊กก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตผลงานใหม่ในแคปชั่นว่าขอฝากติดตามซีรีส์ชื่อเรื่องแอบมองแอบจองรัก ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าติดตามผลงานนะคะ รอชมค่ะปังๆ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ก็หวังว่าเจ้าตัวจะปังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา เพราะเล่นได้ทั้งซีนอารมณ์ ซีนบู๊เลย ขอแค่มีวินัยขยันพัฒนาตัวเองตลอดเชื่อว่าผู้ใหญ่ต้องเมตตาอีกเยอะเลยล่ะค่ะ